ทีนี้มีอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่นักข่าวเองเนี่ยก็ถามบิ๊กโจ๊กนะคะเรื่องที่ว่าเอ๊ะมีการจ่ายเงินให้กับนักข่าวหลายคนแล้วก็เงินเหล่านี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเว็บพนันด้วยเป็นแบบนั้นหรือเปล่าว่าจะต้องไปตรวจสอบเส้นทางการเงินไปถึงนักข่าวสี่คนที่สนิทกันบิ๊กโจ๊กออกมายืดอกยอมรับเลยนะคะว่าจ่ายเงินให้นักข่าวจริงค่ะเท่าที่จำได้มีสองคน
ครับ ครับ ครับ
ให้เงินครั้งละ หนึ่งหมื่น บาทในการเกาะติดลงพื้นที่ไปทำข่าวต่างๆก็เข้าใจว่าสถานีมีเงินให้นักข่าวว่ามีเงินเดือนแหละนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ก็ทราบว่าเงินเดือนนักข่าวไม่ได้มากมายอะไรแล้วเงินส่วนนี้ที่มอบให้บริสุทธิ์ใจมอบให้เป็นสินน้ำใจแล้วก็ย้ำว่าไม่ใช่เงินจากเว็บพนันแต่เป็นเงินส่วนตัวค่ะ
คือผมเป็นผู้ให้นะครับนะลูกน้องผมจ่ายสะบัดนะครับนะแล้วก็ในส่วนนักข่าวที่ไปกับผมอะครับนะอย่างเช่นมะลิเคต่างๆนะครับนะผมก็ต้องบอกว่าเวลาไปทำข่าวผมหลายๆวันเนี่ยพวกนี้เขายกทีมไปนะครับคือผมก็ไม่ได้ไปดูแลเขาหมดอะนะผมก็ให้เขาหมื่นหนึ่งนะเขาก็ไปกินข้าวกัน สามสี่ คนซึ่งผมมองว่ากับ สี่ห้า วันมันไม่ได้มากแต่ผมก็แต่ทุกครั้งเวลาให้เขาก็บอกว่าทางช่องให้มาแล้วนะเออนะครับผมก็เห็นว่านักข่าวน้องๆเหล่านี้ เขาไม่เคยมาไถผมอย่างนี้ว่ะนะเขาไม่เคยมาขอเงินผมว่ามันไม่ใช่สินบนนะครับ
เอาเอาง่ายๆท่าน ท่านไม่ได้เอาเงินเว็บพนันไปให้นักข่าว
ไม่ไม่ได้นักข่าว
ก็แค่นั้นเองก็แค่นั้นเองไม่มีอะไร
คือ
อืม
จริงๆต้องบอกท่านบิ๊กโจ๊กนะครับ เป็นนักข่าวไม่ต้องให้เงินเดือนพวกผมก็ได้ครับ พวกผมมีเงินเดือนกินอยู่แล้วฮะ
แต่ว่าแต่บิ๊กโจ๊กเขาบอกเขาไม่ได้ให้เป็นรายเดือน
ครับ
เขาให้เป็นสินน้ำใจ
ก็คือให้เป็นครั้งคราวเหมือนเป็นสินน้ำใจเหมือนดูแลน้องๆแต่ว่ามันก็เลยเป็นเส้นบางๆที่ตอนนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเหมาะสมหรือไม่แล้วก็เงินที่มาให้อ่ะบิ๊กโจ๊กก็พูดด้วยความเหมือนบริสุทธิ์
อ่า
ครับ
ใจว่าเงินแกเองแต่คนที่มาแฉเนี่ยไปพูดในทำนองว่านักข่าวเนี่ยไปรับเงินที่มันไปพัวพันกับเรื่องผิดกฎหมายอะนะ
อืมอันนี้เหมือนก็เอากินข้าวกินน้ำอ่าเลี้ยงอะไรอย่างประมาณนี้นะ
อ่า ค่ะประมาณนี้
เออ
ประมาณนี้
นี่เราก็ให้ความเป็นธรรมนะคะก็ใครที่จะชี้แจงเดี๋ยวอาจจะมีการออกมาชี้แจงหลังจากนี้ได้นะส่วนวันนี้นอกจากบิ๊กโจ๊กกับทนายอนันต์ชัยมีคนมาที่สโมสรตำรวจคือพลตำรวจตรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในแปดลูกน้องบิ๊กโจ๊กที่ถูกออกหมายจับด้วยนะคะแล้วท่านก็ได้ประกันตัวไปนะคะนักข่าวพยายามจะถามว่ากังวลไหมที่ไปพัวพันกับเว็บพนันของมินนี่แล้วก็ท่านมีชื่อรับเงินจากบัญชีม้ามาด้วยถูกไหมคะและไปเกี่ยวข้องได้ยังไงนักข่าวก็ถามไปเยอะเลยแต่ว่าตัวท่านตอบมาสั้นๆว่าไม่ได้กังวลแล้วก็ยิ้มให้สื่อมวลชนนี่ค่ะก่อนจะเดินเข้าห้องของสมาคมพนักงานสอบสวนต่อไปนะคะ
ครับ ครับ ครับ